วันนี้ข่าวบันเทิงของเราเป็นเรื่องของคดีความซะส่วนใหญ่ค่ะ อย่ารอช้ามาเริ่มกันที่คดีแรกกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อหนิงปณิตาพร้อมด้วยสามีจินจรินแล้วก็ทนายตั้มเดินทางไปที่สน.ปทุมวันนะคะ เพื่อแจ้งความแซนวิสาพัชค่ะ ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะ ทนายตั้มสิทธาแล้วก็หนิงปณิตามาแจ้งความแซนวิสาพัชค่ะข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เนื่องจากวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแซนเนี่ยได้แจ้งความกับจินในข้อหาเดียวกัน แล้วก็แถลงในลักษณะหมิ่นประมาทหนิงค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยยังได้นำพยานหลักฐานเป็นคลิป แล้วก็การถอดเทปการให้สัมภาษณ์ของแซน รวมถึงจะมีพยานเป็นประชาชนทั่วไปเข้ามาให้การด้วยนะคะ เพราะว่าคำให้สัมภาษณ์ของแซนลดคุณค่าในตัวหนิงส่วนที่จินคอมเมนต์ยืนยันว่าไม่ใช่การหมิ่นประมาทค่ะ ไม่ได้ด่าแซน แต่ว่าเป็นการพูดถึงสัตว์ ซึ่งไม่ผิดกฎหมายนะคะ ควรเป็นการฟ้องหมิ่นประมาทซึ่งหน้า ซึ่งจะสู้คดีในส่วนนี้ด้วย ทางนั้นมีสิทธิ์แจ้งความได้ ทางเราก็มีสิทธิ์เช่นกัน และมั่นใจว่าจะสามารถสู้ได้ทั้งสองคดีเลยค่ะ
คำพูดนะครับที่บอกว่าคุณหนิงเนี่ยมีเรื่องให้ว่ามากกว่าตั้งเยอะคำพูดนี้พูดออกมาได้ยังไงนะครับคุณหนิงมีอะไรให้ต้องว่าจริงๆต้องดูตัวเองซะมากกว่านะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมาดำเนินคดีนะครับในเรื่องของการหมิ่นประมาท
ในส่วนของการโพสต์ภาพเนี่ยก็คือหนิงก็เขียนไปตามที่หนิงรู้สึก ซึ่งหนิงเชื่อว่าในสิ่งที่หนิงแสดงความรู้สึกเนี่ยหนิงใช้คำพูดด้วยหนิงเชื่อว่าทุกคนอ่านทุกคนเข้าใจหนิงเรียนรู้กับการที่ใช้โลกโซเชียลหนิงไม่ทำอะไรด้วยความสะใจอ่ะหนิงว่าหนิงก็คิดทุกอย่างอย่างมีเหตุผลของหนิงแล้วไอ้เรื่องเงินสำหรับหนิงมันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเลยอะค่ะหนิงว่าเอาตามความเหมาะสมดีกว่าเนอะมันไม่จำเป็นจะต้องมาตั้งว่าเท่าไหร่อะไรยังไง